ช่วงเกาะติดเศรษฐกิจโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ Danuvas Sagarik
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณธัญมัย สวัสดีคุณกมลชนก และท่านผู้ฟังรายการทุกท่านครับ
เชื่อว่าทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะหลายท่านได้ติดตามข่าวสงครามที่อิสราเอลนะคะกับกลุ่มฮามาสน่าจะได้ศึกษาประวัติศาสตร์กันไปหมดแล้วแหละไม่เห็นโอ้โหแต่ละโพสต์แต่ละเพจที่เขาคุย YouTube เลยที่เขาคุยเรื่องประวัติศาสตร์ว่า เขาขัดแย้งกันมายังไงนับพันปีเนี่ยวิวเยอะมากคนให้ความสนใจเยอะมากแต่วันนี้อยากชวนอาจารย์คุยเรื่องในมุมของเศรษฐกิจกันบ้างดีกว่าค่ะอ่าว่าจะเกิด ผลกระทบอะไรกับเศรษฐกิจโลกตามมาบ้างคะ
ครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องร้อนเลยนะครับของเอ่อสื่อต่างๆทั่วโลกที่รายงานกันในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้วนะครับที่กลุ่มฮามาสเนี่ยได้เข้ามาโจมตีนะครับในส่วนของอิสราเอลแล้วก็
ค่ะ
อย่างที่เห็นในภาพข่าวแล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆท่านก็คงไปศึกษาเรื่องราวประวัติศาสตร์นะครับความขัดแย้งในดินแดนแห่งปาเลสไตน์จนมาทั้งจนมากระทั่งถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแล้วก็
อืม
ส่อว่าจะมีนะครับความยืดเยื้อนะครับที่ผมวิเคราะห์เนี่ยก็อาจจะดูแล้วพอสมควรทีเดียวแล้วคงต้องมาติดตามอย่างใกล้ชิดด้วยว่ามันจะมีการบานปลายนะครับออกไปนอกเหนือเอ่อจากความขัดแย้งหรือว่าสงครามที่เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันหรือเปล่าเพราะว่าถ้าถ้าใครที่ได้ศึกษาข้อมูลในอดีตหรือประวัติศาสตร์มาก็จะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ย ความขัดแย้งมันมีมายาวนานนะครับแล้วก็มันก็ไม่ใช่แค่ระหว่างอิสราเอลปาเลสไตน์แต่ว่ากลุ่มของประเทศอาหรับนะครับก็ในอดีตนั้นเนี่ยก็มีความขัดแย้งมีการทำสงครามกันมาด้วยซ้ำนะครับดังนั้นประเด็นที่อาจจะชวนคิดชวนคุยกันต่อนะครับ
อืม
เหมือนที่คุณธัญมัยตั้งคำถามมาเนี่ยผมว่าน่าสนใจมากว่าแล้ว ไอ้ความขัดแย้งหรือว่าสงครามที่เกิดขึ้นในขณะนี้หรือการลุกลามต่อไปในอนาคตมันจะส่งผลอย่างไรต่อเศรษฐกิจของทั้งโลกมันจะทำให้เกิดผลกระทบอะไรบ้างนะครับอันแรกที่เราอาจจะพอมองเห็นภาพ หากสงครามมันเกิดความยืดเยื้อเนี่ยก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่ทาง ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเคยได้ออกมาเตือนนะครับอยู่พอสมควรแล้วในช่วงที่ผ่านมาแล้วจริงๆเราก็เคยวิเคราะห์กันในวันศุกร์นะครับตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วด้วยนะครับว่า ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็มีการออกมาพูดถึงสถานการณ์ของเศรษฐกิจโลกที่มีความเสี่ยงจากปัจจัยค่อนข้างหลากหลายด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจัยเรื่องภูมิรัฐศาสตร์นะครับในรอบปี
อืม
สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ช่วง Econ Plus เราพูดเรื่องนี้มาอาจจะไม่ต่ำกว่า สี่ห้า ครั้งอยู่เหมือนกันนะครับแล้วมีครั้งหนึ่งเนี่ยก็เคยนำข้อมูลที่คุณคริสติน่าจอร์เจียวาซึ่งก็ถือว่าเป็น ผู้บริหารหมายเลขหนึ่งนะครับของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเคยออกมาเตือนเหมือนกัน บอกว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยที่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่คาดคิดแล้วว่ามันเกิดสงครามเนี่ยปรากฏปีก่อนหน้ารัสเซียยูเครนทำสงครามกันแบบจริงๆมีการสู้รบ
อืม
กันนะครับเลือดตกยางออกบาดเจ็บเสียชีวิต ไม่ทันไรหลังจากที่จอร์เจียว่าเนี่ยเคยออกมาพูดนะครับเมื่อช่วงต้นปีเนี่ยบอกว่าเอ๊ะ มันอาจจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแล้วนะนะครับและให้ประเทศต่างๆเนี่ยต้องเตรียมตัว ในเรื่องของการที่จะเกิดสงครามปรากฏว่านะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็เห็นสิ่งที่คริสตาลีนาจอร์จีวาเคยซึ่งเป็นเบอร์หนึ่ง ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยนะครับองค์กรด้านเศรษฐกิจเนี่ยนะครับองค์กรใหญ่ระดับโลกเนี่ยเคยออกมาเตือนแล้วนะว่าประเทศต่างๆนะครับให้รอดูว่ารัสเซียกับยูเครนเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่นี้นะมันอาจจะมีสงครามเกิดขึ้นแล้วปรากฏว่าก็เกิดสงครามขึ้นจริงๆนะครับนัยยะอันนึงเลยที่มันจะจะส่งผลเนี่ยนะครับก็คือว่าก็ตามที่จอร์เจียว่าเคยกล่าวไว้ว่าถึงแม้เราเนี่ยแน่นอนทุกคนไม่ชอบสงครามแล้วเราก็เห็นแล้วว่าสงครามไม่ว่าจะเป็นรัสเซียยูเครนไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลปาเลสไตน์เนี่ยมันมีแต่ความสูญเสียนะครับภาพบางภาพเนี่ยดูแล้วก็หดหู่เอ่อเป็นอย่างมากนะครับความสูญเสียเกิดขึ้นกับเอ่อกลุ่มที่เป็นประชาชนผู้บริสุทธิ์เป็น civilian เป็นเด็กเล็กเป็นเอ่อคนชราอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่ ก็หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าตอนนี้มันอยู่บนความประมาทไม่ได้ รัฐบาลทั่วโลกเนี่ยอยู่บนความประมาทไม่ได้ว่ามันจะไม่เกิดสงครามแล้วนะหมายถึงสงครามที่สู้กันด้วยอาวุธรบกันเนี่ยมีเครื่องบินมีระเบิดมีรถถังเนี่ยนะครับจอร์เจียว่าเคยเตือนก่อนหน้านี้ว่าการจัดสรรงบประมาณนะครับของประเทศต่างๆเนี่ยนะครับอาจจะต้องถึงแม้ว่าไม่ชอบนะครับแล้วไม่มีใครอยากจะต้องเสียงบประมาณไปกับเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์แน่นอนเพียงแต่ว่าด้วยความ ความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยซึ่งผมพูดหลายครั้งในรายการว่ามันก็จะกลายเป็นเรื่องของภูมิรัฐเศรษฐศาสตร์ด้วยเนี่ยนะครับมันทำให้รัฐบาลแต่ละประเทศเนี่ยอาจจะต้องทบทวนเรื่องการจัดสรรงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเกี่ยวข้องกับกลาโหมเกี่ยวข้องกับเรื่องการทหาร เนื่องจากสถานการณ์โลกมันเป็นในลักษณะนี้นะครับนั่นก็แปลต่อต่อไปได้ว่าหากจะต้องมีการจัดสรรงบประมาณด้านความมั่นคงเพิ่มขึ้นโอกาสที่ประเทศต่างๆเนี่ยจะนำงบประมาณนะครับไปจัดสรรในด้านอื่นๆเนี่ยมันก็มีน้อยลงเนื่องจากงบประมาณมันมีจำกัดนะครับ ดังนั้นเมื่อโลกเข้าสู่สถานการณ์ความตึงเครียดด้านภูมิรัฐศาสตร์ในลักษณะนี้แล้วซึ่งเดี๋ยวเราจะขยายความต่อไปด้วยนะครับว่าโอกาสที่มันจะเป็นเรื่องของสงครามตัวแทนการแบ่งฝั่งแบ่งฝ่ายไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นอิหร่านต่างๆนานาซึ่งมันจะขยายวงกว้างออกไปเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ประเทศต่างๆในโลกเนี่ยต้องมาพะวงผมขอใช้คำนี้แล้วกันนะครับเหมือนกับห่วงหน้าพะวงหลังจะจัดสรรงบประมาณนะครับไปกระตุ้นเศรษฐกิจไปพัฒนาเรื่องการศึกษาโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยก็จะต้องคอยระวังหรือพะวงว่าเอ๊ะเรื่องความมั่นคงเนี่ยมันละเลยไม่ได้นะในโลกยุคปัจจุบันนี้ความเสี่ยงมันมาสิ่งที่ ไอ เอ็ม เอฟ เตือนก่อนหน้านี้ วันนี้มันเกิดขึ้นแล้ว แล้วมันก็เห็นเป็นรูปธรรม และอาจจะขยายผลวงกว้างออกไปนะครับ นั่นเป็นประการที่หนึ่ง ความเสี่ยงจะเกิดขึ้นกับเรื่องของงบประมาณ แล้วก็จะส่งผลต่อทิศทางการกระตุ้นหรือขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศต่างๆนะครับ ประการที่สองต่อมาเลยเนี่ย ถ้าหากสงครามของอิสราเอลปาเลสไตน์เนี่ยนะครับ มันขยายวงมันยืดเยื้อต่อไป มันมีปาร์ตี้ซึ่งเป็นประเทศกลุ่มอาหรับนะครับ หรือว่าอาจจะขยายออกไปนะครับ มากขึ้นเนี่ย แล้วก็อย่างที่เราทราบข้อมูลกันดี หลายประเทศที่จะเข้ามาเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย หรือเข้ามาสู่ความขัดแย้งในวงใหญ่ขึ้นเนี่ย ก็จะเป็นกลุ่มผู้ผลิตและส่งออกน้ำมัน ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆ ก็มีโอกาสสูงนะครับ เพราะว่าเราดูราคาน้ำมันดิบในวันแรกที่มีการโจมตีเนี่ย มันก็สะท้อนชัดเจนนะครับ มันก็เกิดการปรับตัวเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นต้นทุนราคาพลังงาน นะครับ ต้นทุนราคาน้ำมันเนี่ยของโลกเนี่ย ก็อาจจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น อันนี้ทำให้ก่อให้เกิดค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นแน่นอน เราเห็นเคสชัดเจนเรื่องของรัสเซียยูเครน ยุโรปได้รับผลกระทบมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากอิสราเอลปาเลสไตน์ขยายวงกว้างยืดเยื้อออกไปนะครับ ประเทศต่างๆ ความขัดแย้งขยายตัวออกไปสู่กลุ่มที่เป็นผู้ผลิตส่งออกน้ำมัน ก็จะทำให้ราคาน้ำมันนั้นมีโอกาสปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ก็จะส่งผลให้ค่าครองชีพนะครับ ของโลกโดยเฉลี่ยเนี่ยมีโอกาสปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ก็จะส่งผลต่อไปให้สถานการณ์เงินเฟ้อ ซึ่งในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ย suffer กันหลายประเทศมากๆเนี่ย ก็อาจจะมีแนวโน้มนะครับ หรือมีความเสี่ยงที่เงินเฟ้อจะถูกกดลงได้ยาก และมันก็จะไปส่งผลต่อเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับ ที่อาจจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นไปอีก นี่คือผลกระทบที่อาจจะบอกว่าเป็นในวงกว้างมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายการที่ทำให้เศรษฐกิจโลกนั้นมันเติบโตเต็มศักยภาพ อันนี้ก็จะเจอกับอุปสรรคหรือความท้าทายมากขึ้นไปอีก เรียกว่าจากสงครามที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ มันมีหลายประเด็นหรือว่าหลายมิติมากๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องครับ
อืมฟังดูแล้วก็เป็นวงกว้างเลยนะคะอาจารย์แล้วก็ดูเหมือนว่าการสู้รบครั้งนี้ก็เกิดขึ้นท่ามกลางการประชุมธนาคารโลกแล้วก็ ไอ เอ็ม เอฟ ด้วย แล้วก็เหมือนคุณจอร์เจียว่าเขาก็ออกมา บอกเหมือนกันว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นครั้งนี้ก็จะคุกคามเศรษฐกิจโลกแล้วก็ที่มันมืดมนอยู่แล้วเนี่ยให้มันแบบเลวร้ายลงไปอีก เออ อันนี้คือเป็นสิ่งที่แบบน่าสนใจมากแล้วถ้าเป็นวงแคบล่ะคะอาจารย์อย่างถ้าเป็นวงแคบผลกระทบที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นกระทบกับไทยอย่างเงี้ยค่ะมีอะไรบ้าง
ครับเอ่อผมผมเห็นด้วยนะครับกับที่จอร์เจียว่าเนี่ยนะครับคุณจอร์เจียว่าเนี่ยเอ่อออกมาหลายครั้งแล้วก็สถานการณ์ที่เขามีการคาดการณ์การมุมมองของผู้บริหาร ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างชัดนะครับว่ามันไม่ส่งผลดีอย่างที่เราเห็นภาพกันไปความเสี่ยงเรื่องราคาน้ำมันราคาพลังงานนะครับเรื่องเงินเฟ้อที่จะปรับตัวสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีแต่ความเสี่ยงที่เป็นปัจจัยลบเข้ามากับเศรษฐกิจโลกเรื่องภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยมันก็กลายเป็น
อืม
เรื่องหลักทีเดียววันนี้ที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจโลก ทีนี้ถ้าอาจจะมองลงมาในในมุมที่มันสั้นลงนะครับในระยะสั้นหรือมุมที่มันจะแคบลงมาเนี่ยเราอาจจะพอเห็นสถานการณ์ที่เหล่าบรรดานักลงทุนเนี่ยก็คงเกิดอาการแพนิคบ้างเกิดอาการที่
อืม
อาจจะมีความกังวลเหมือนกันนะครับว่าไอ้เรื่องสงครามแบบนี้ถ้าหากมันขยายตัวต่อไปเนี่ยนะครับมันก็คงไม่ส่งผลดีแหละนะครับต่อบรรยากาศการลงทุนทั่วโลกแล้วก็คงส่งผล มาถึงของของบ้านเราด้วยนั้นซึ่งในบ้านเราจริงมันมีปัจจัยภายในที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟอยู่ในหลายๆเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าหากสถานการณ์ปัจจัยภายนอกเนี่ยมันมันไม่ดีด้วยเนี่ยแน่นอนว่า โฟกัสลงมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศของนักลงทุนเองก็ตามนะครับ การฟื้นตัว ของเศรษฐกิจไทยซึ่งก็พึ่งพาเรื่องการส่งออกด้วยเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากๆเลย ความ ความสามารถในการที่มันจะเติบโตตามเป้าที่เรา ตั้งไว้เนี่ยก็อาจจะอาจจะไม่ง่ายนักนะครับดังนั้นเนี่ยพอ มันเกิดแรงสั่นสะเทือนขึ้นในสถานการณ์ของเศรษฐกิจโลกเนี่ยแน่นอนว่าในภูมิภาคอาเซียนเองบ้านเราเองเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็จะมีผลกระทบนะครับที่มันสั่นสะเทือนต่อเนื่องมานะครับแรงกระเพื่อมที่มันมาไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศการลงทุนเองก็ดีนะครับแล้วความหวังในเรื่องของการพึ่งพาภาคเศรษฐกิจของต่างประเทศเนี่ยอันนี้มันก็จะส่งผลชัดเจนต่อต่อองค์ประกอบของเศรษฐกิจหรือเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจในบ้านเรามันก็อาจจะต้องมาหวังพึ่งเรื่องของการบริโภคการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศซึ่งวันนี้ก็ยังมีประเด็นที่
อืม
คงต้องต้องตั้งคำถามกันอีกพอสมควรเหมือนกันนะครับว่าจากนี้ไปมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจกันด้วยรูปแบบไหนอย่างไรหรือนโยบายที่รัฐบาลของเราจะเดินหน้ามันจะมีความเสี่ยงอะไรมากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ดูแล้วก็เหมือนที่จอเจว่าบอกเลยว่าตอนนี้อาจจะค่อนข้างมีความไม่แน่นอนนะครับในภาพรวมเศรษฐกิจโลกบรรยากาศอาจจะไม่ไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่ครับ
อืม อืม อย่างในเรื่องของภาคเทคโนโลยีล่ะคะอาจารย์อาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงบ้างเพราะว่าอ่าทางอย่างอิสราเอลเองเขาก็เป็นเป็นอุตสาหกรรมที่เติบโตเร็วเหมือนกันแล้วก็มีความสำคัญกับการเติบโตทางเศรษฐกิจในส่วนนี้เหมือนกันเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของการจ้างงานแล้วก็เป็นหนึ่งในห้า ของ จี ดี พี ในประเทศด้วยถ้าเกิดสงครามยืดเยื้อออกไปในภาคเทคโนโลยีมันจะกระทบยังไงบ้างไหมคะอาจารย์
ครับในส่วนของเทคโนโลยีเนี่ยผมเชื่อว่าจริงๆในโลกเนี่ยนะครับมันก็มีผู้เล่นที่เป็นเป็นยักษ์ใหญ่อยู่อยู่พอสมควรนะครับเอ่อคือถ้าเศรษฐกิจโลกโดยรวมเนี่ยมัน มันไม่สดใสหรือมันซบเซาเนี่ยมันก็คงมันน่าจะส่งผลกระทบนะครับ ต่อ sector ต่างๆเนี่ยอาจจะเกือบๆทุก sector เลยก็ว่าได้นะครับ
อืม
สิ่งที่มันอาจจะขายได้ดีก็อาจจะเป็นในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับหรือเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ defense system อะไรต่างๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นภาคการอุปโภคบริโภคเนี่ยผมผมเชื่อว่าถ้ามันเกิด การขยายวงนะครับของสงครามแล้วก็อย่างที่ที่เราเห็นภาพกันในต้นทุนค่าครองชีพอะไรต่างๆมันเพิ่มเนี่ยนะครับมันจะทำมันจะส่งผลต่อเรื่อง consumption การอุปโภคบริโภคเนี่ยมันมันจะได้รับผลกระทบมากนะครับแต่ถ้าเป็นบริษัทที่ผลิตเทคโนโลยีที่เป็นพวก
อืม
defense system อะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยก็อาจจะมีผล เชิงบวกอยู่พอสมควรนะครับเหมือนที่จอร์เจียว่าก็ได้ออกมาพูดก่อนหน้านี้แหละว่า
อืม
ในเรื่องของ การจัดสรรเรื่องงบประมาณนะครับการที่ประเทศต่างๆเนี่ยจะต้องมาหันมาให้ความสำคัญนะครับกับเรื่องของการจัดซื้อนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์หรือการเตรียมพร้อมในเรื่องของการรับมือกับภัยคุกคามที่เป็นเรื่องของการสู้รบสงครามเนี่ยมันมันมีความเสี่ยงสูงขึ้นเนี่ยตรงเนี้ยมันอาจจะมีอานิสงส์อยู่ในในบางส่วนนะครับอย่างที่เราเห็นชัดๆเนี่ยอิสราเอลเองเนี่ยก็เป็นอย่างที่ ภาพมันออกมานะครับเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเข้ามาในการทำสงครามคือเขาก็รับมือกับกลุ่มอาหรับ countries มาเป็นเวลาก็นานนับหลายสิบปีนะครับก็ด้วยส่วนหนึ่งจริงๆก็ด้วยความที่เขาสามารถพัฒนาเทคโนโลยีมาได้แล้วก็ทำให้สงครามหลายๆครั้งอิสราเอลเองเนี่ยก็ก็ได้รับชัยชนะนะครับจากเทคนิคจากกลยุทธ์อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงที่เป็น defense system ในระบบป้องกันประเทศต่างๆเนี่ยก็อาจจะได้เอ่อเรียกว่ารับอานิสงส์นะครับ
อืม
หรือว่าได้รับแรงแรงบวกแต่ว่าถ้าเป็น
ค่ะ
sector อื่นเนี่ยถ้าสถานการณ์เศรษฐกิจโลกไม่ดีเนี่ยการอุปโภคบริโภคก็น่าน่าจะมีปัญหาเยอะนะครับแล้วก็สิ่งที่ที่อาจจะกังวลต่อเนื่องไปเนี่ยก็คือเรื่องของค่าครองชีพ ซึ่งถ้ามันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับหรือปรับตัวสูงขึ้นอีกอันเนี้ยก็คงจะทำให้ ภาพรวมเศรษฐกิจโลกเนี่ยก็ยิ่งไม่สดใสตามที่ ไอ เอ็ม เอฟ มองครับ
แล้วถ้าเป็นตัวห่วงโซ่อุปทานอิเล็กทรอนิกส์นะคะอาจารย์จะมีผลไหมเพราะว่าอิสราเอลเองก็เป็นที่ตั้งของโรงงานอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันแล้วก็เซมิคอนดักเตอร์ขั้นสูงก็มีอยู่หลายแห่งเหมือนกัน
ครับอันนี้ครับมันก็จะเป็นเครื่องตอกย้ำนะครับว่า ภาคการผลิตหรือว่าฝั่งของ supply chain เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่หลายธุรกิจคงต้องดำเนินกลยุทธ์จากนี้ไปเนี่ยเราเห็นหลายเคสมาตั้งแต่โควิดตั้งแต่อู่ฮั่นนะครับแล้วก็มายันเรื่องของ Tech War ระหว่างอเมริกากับจีนเนี่ยหลักการของการ diversify หรือการกระจายฐานการผลิตเนี่ยมันจุดนี้นะครับเรื่องของอิสราเอลปาเลสไตน์เนี่ยก็ยิ่งตอกย้ำนะครับว่า Tech Firm หรือแม้แต่บริษัทต่างๆเนี่ยที่เป็นที่มีการลงทุนนะครับข้ามชาติปัจจุบันเนี่ยก็คงจะต้องเดินหน้ากลยุทธ์ในการกระจายฐานการผลิตออกไปอันนี้เป็นสิ่งที่เราเห็นเทรนด์ที่มันชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วมันก็จะ เข้าไปเน้นเรื่องของอีกเทรนด์หนึ่งที่ที่เราพูดกันเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของ deglobalization เพราะว่าปัจจุบันโลกเนี่ยมันมีความ แตกแยกหรือว่าขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์มากขึ้นเพราะฉะนั้นความเป็นโลกาภิวัตน์เนี่ย นะครับที่มันเคยเดินหน้ามาอย่างเต็มที่ก่อนหน้านี้มันอาจจะถูกกระจายออกมานะครับแล้วก็จะสะท้อนจากเรื่องของการลงทุนที่มันจำเป็นต้องหาจุดหรือฐานการผลิตที่มัน ย้ายออกไปจากที่ที่อาจจะดีที่สุดต้นทุนถูกที่สุดประสิทธิภาพสูงที่สุดแต่มันไม่สามารถปัจจุบันมันไม่ควรที่จะทำหรือผลิตอยู่ที่เดียวแล้วตรงนี้เองก็จะยิ่งทำให้ต้นทุนการผลิตนะครับมันมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเพราะว่ามันไม่จำมันไม่ควรที่จะไปผลิตในที่ใดที่หนึ่งที่ต้นทุนถูกที่สุดเพราะมันอาจจะเกิดความ
ค่ะ
อืม
ขัดแย้งมันอาจจะเกิดโรคระบาดมันอาจจะเกิดภัยพิบัติได้การกระจายเนี่ยมันก็จะทำให้ธุรกิจเขาสามารถเดินหน้าผลิตต่อไปแต่มันก็จะแลกมานะครับกับต้นทุนการผลิตที่ที่เพิ่มสูงขึ้นซึ่งผู้บริโภคก็คงจะต้องรับ ในส่วนนี้ไปนะครับ
อืมค่ะค่ะ อิสราเอลจริงๆขึ้นชื่ออีกอย่างก็คือพวกสตาร์ทอัพทั้งหลายเนาะนวัตกรรมใหม่ๆอะไรเงี้ยเพราะรัฐบาลเขาสนับสนุนเยอะมากนะคะทำให้บริษัทต่างชาติก็เข้าไปลงทุนพัฒนานวัตกรรมเยอะเนาะเปลี่ยนน้ำทะเลเป็นน้ำจืดนวัตกรรมใช้น้ำน้อยน้ำหยดอะไรเงี้ยค่ะซึ่งอันนี้ฟังนักวิเคราะห์ต่างชาติมาเหมือนกันเขาพูดได้น่าสนใจนะคะบอกว่าโดยภูมิศาสตร์ที่ตั้งของอิสราเอลแล้วเนี่ยจริงๆ เสียเปรียบมากเลยเรื่องการรบเพราะว่าอ่ะพื้นที่ก็ไม่ไม่ไม่ติดทะเลเลยแล้วก็ เออก็คือ อ่าอาจจะโดนโจมตีได้ง่ายเพียงแต่พอเขามีข้อจำกัดแบบนี้แหละเขาก็เลยใช้นโยบายรัฐมาเป็นตัวสร้างข้อได้เปรียบแทนด้วยการเปิดประตูการลงทุนทั้งหลายนะคะเออทำให้เขากลายเป็นประเทศที่มีนวัตกรรมเยอะมากค่ะก็ดูแล้วก็น่าเสียดายถ้าเกิดว่าความเชื่อมั่นทั้งหมดจะหายไปเมื่อเกิดจากสงครามตรงนี้นะคะอาจารย์
ครับ ครับก็เป็นอะไรหลายอย่างที่เราได้ได้เรียนรู้นะครับคือผมคิดว่า คนไทยเราเองเนี่ยก็อาจจะมองเคสเนี่ยนะครับอาจจะมองด้วยด้วยความเป็นกลางแต่ว่าเราเรียนรู้หลายๆอย่างนะครับเหมือนที่เมื่อสักครู่คุณคุณธัญมัยพูดมาเรื่องน้ำเนี่ยนะครับคืออิสราเอลกับน้ำเนี่ยผมคิดว่าเป็นเป็นอะไรที่ถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ยก็ถือว่าเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนะครับ
อืม
เขาบอกมีภาษาอังกฤษเขาบอก water is life ใช่ไหมครับน้ำคือชีวิต
อืม
นะอิสราเอลเนี่ยเป็นประเทศที่จริงๆชาติอาหรับก็ก็รู้ข้อมูลนี้คือทุกคนก็รู้ข้อมูลนี้แหละนะครับว่าอิสราเอลนั้นก็มีความจำเป็นนะครับในเรื่องของความต้องการนะครับใช้น้ำสำหรับอุปโภคบริโภคแล้วเราก็จะเห็นเลยนะว่าเวลาเกิดความขัดแย้งนะครับในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเวสต์แบงก์ก็ดีไม่ว่าจะเป็นกาซาก็ดีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ที่ต้องทำเลยก็คือเรื่องของการตัด การเข้าถึงน้ำนะครับน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคเนี่ยเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเราก็จะเห็นได้ว่าอิสราเอลก็เดินหน้ากลยุทธ์นะครับภายใต้ ทรัพยากรที่จำกัดเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้หน่วยที่เป็น
อืม
spy นะครับ ใช้ระบบข่าวกรองต่างๆเนี่ยเพื่อสามารถทำให้ได้มาซึ่งความได้เปรียบนะครับ
อืม
แล้วก็ชนะในเรื่องของการต่อสู้การได้มาซึ่งทรัพยากรต่างๆอันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ พิสูจน์เหมือนกันนะว่าประเทศที่มีข้อจำกัดในเรื่องของทรัพยากรในเรื่องของภูมิศาสตร์นะครับหรือว่าถูกล้อมไปด้วยเหล่าบรรดาประเทศที่ค่อนข้างจะมีความขัดแย้งกันอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องใช้ในเรื่องของนวัตกรรมก็ต้องใช้ในเรื่องของ กลยุทธ์นะครับในการที่จะพัฒนาประเทศได้ในประเทศอื่นจริงๆเนี่ยอยู่ในจุดที่อาจจะเข้าถึงทรัพยากรได้ดีกว่าแต่อาจจะมันไม่ต้องดิ้นรนมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็อาจจะไม่ได้มีเรื่องของนวัตกรรมอะไรต่างๆและอันนี้มันก็เป็นผลต่อเนื่องมาในการที่เขา ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพไม่ว่าจะเป็น tech ต่างๆซึ่งมันตอบโจทย์ กับโลกยุคปัจจุบันพอสมควรเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องราวที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันก็มีมีบทเรียนที่เราถอดมาได้หลายอย่างถึงแม้ว่าความขัดแย้งมันยังมีอยู่คือถ้าไม่มีเนี่ยก็คงคงดีที่สุดนะครับแต่ว่าเราก็เห็นแล้วว่ามันคงไม่ได้จบง่ายๆแต่ว่าบทเรียนที่เราได้มาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้นวัตกรรมไม่ว่าจะเอาเทคโนโลยี เข้ามาช่วยนะครับอันนี้ก็สามารถทำให้ประเทศนั้นเนี่ยช่วงชิงความได้เปรียบถึงแม้ว่าจะอยู่บนเอ่อ endowment หรือว่าฐานที่อาจจะไม่ได้มีความเพียบพร้อมในเรื่องของทรัพยากรต่างๆนะครับ
อืมแต่ว่า
น่าสนใจ
ค่ะเชิญค่ะ
อ่ะ น่าสนใจตรงที่ว่าเขาเองเขาก็ ด้วยความที่ก็ไม่ได้มีทรัพยากรมากนักแล้วก็รายล้อมไปด้วยพันธมิตรที่อาจจะไม่ค่อยเป็นมิตรมากนักเขาก็เลยจะต้องพัฒนาตัวเองใช่ไหมคะด้วยความเป็นเลิศของของบุคลากรทีนี้ด้วยด้วยเรื่องของเทคโนโลยีค่ะอาจารย์ในการทำการต่อสู้กันแบบนี้ในมุมมองของอาจารย์มองว่ามันจะมี
โอ้ อืม
ความเป็นไปได้ไหมคะที่มันจะ มีการขยายขอบเขตมากขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามา ในการสู้รบกันมากขึ้น
อันนี้คงเห็นภาพชัดเจนนะครับจริงๆก็ ตั้งแต่เป็นสิบสิบปีมาแล้วเนี่ยนะครับที่อิสราเอลต่อกรกับบรรดา ชาติอาหรับนะครับไม่ว่าจะเป็นซีเรียนะครับไม่ว่าจะเป็น บริเวณใกล้เคียงทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็ใช้เรื่องเทคโนโลยีแล้วมันก็มีการสนับสนุนนะครับ จากทางฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับอย่างอย่างเปิดเผยนะครับและอย่างไม่เปิดเผยด้วยการแม้แต่เราเห็นในอดีตนะครับ ที่เป็นหน่วยข่าวกรองที่ชื่อว่าโมซาดเนี่ยของอิสราเอลเองเนี่ยนะครับก็ใช้เรื่องของเทคโนโลยีในการด้านความมั่นคงนะครับต่างๆเข้ามาจนจนช่วงชิงความได้เปรียบกับกลุ่มอาหรับที่อยู่รายล้อมซึ่งก็ถือว่าเป็นคู่ขัดแย้งกันมาตลอดตั้งแต่ตั้งเป็น state ของอิสราเอลขึ้นมานะครับปัจจุบันเนี่ยที่เราเห็นภาพชัดที่สุดเลยนะครับแล้วข่าวก็ออกบ่อยมากนะครับสื่อต่างชาตินี่ก็โอ้โหรายงานกันเยอะจริงๆก่อนหน้านี้ก็เคยรายงานกันมาแล้วนะครับเพียงแต่ว่าพอมันเกิดสงครามเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนให้ความสนใจอย่างกรณีของ Iron Dome นะครับ ที่เป็นระบบป้องกันประเทศในการสกัดเรื่องของการยิงพวกจรวดระยะใกล้นะครับเข้ามาจาก
ค่ะ
จากทางของฮามาสจากทาง กาซาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับพวกจรวดระยะใกล้ที่ที่ยิงเข้ามาเนี่ยก็มีระบบ defense system ที่มันจะยิงนะครับมีเรดาร์มีแบตเตอรี่นะครับมีการยิงจรวดขึ้นไปสกัดนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างของการนำเทคโนโลยีเข้ามานะครับ ช่วยในเรื่องของการป้องกันประเทศแล้วก็ใช้กันในภาวะ สงครามนะครับเราอาจจะได้เห็นอะไรที่มากกว่านี้แต่ก็อย่างที่บอกนะครับจริงๆเราก็ไม่ได้อยากเห็นสงครามเกิดขึ้นแต่มันก็จะมีเทคโนโลยีที่เข้ามาแล้วมันอาจจะมีอีกหลายอย่างที่
อืม
ซ่อนอยู่ที่เราไม่ได้เห็นนะครับที่เอามาใช้เพื่อช่วงชิงความได้เปรียบทีนี้ถ้ามันขยายวงต่อไปเนี่ยเราก็คงต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่าความขัดแย้งตรงนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนที่ ไอ เอ็ม เอฟ บอกเหมือนที่จอร์เจียว่าบอกมันก็หนีไม่พ้นเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องปากท้องที่มันจะเกิดขึ้นมันยิ่งขยายวงเข้าไป มากขึ้นเข้าไปแค่ไหนเนี่ยผลกระทบที่มันจะเกิดกับเศรษฐกิจโลกเนี่ยนะครับในภาคส่วนต่างๆเนี่ยก็จะมากขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นจากวันนี้ไปเนี่ยก็ต้องจับตาดูนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งอเมริกาที่เข้ามาหนุนนะครับอิสราเอลไม่ว่าจะเป็นอิหร่านนะครับไม่ว่าจะเป็นชาติอาหรับอื่นๆที่มีความเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับเรื่องการผลิตส่งออกน้ำมันนะครับ ต่างๆนานาหรือจะมีผู้เล่นอื่นเข้ามาอย่างอังกฤษหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็คงต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดแล้วก็ จับตาดูแบบเป็นกลางด้วยความหวังว่า
อืม
นะครับสงครามเนี่ยมันจะสิ้นสุดแล้วก็จบลงเร็วที่สุดความเสียหายเกิดขึ้นน้อยที่สุดครับ
ค่ะ จริงเลยนะคะ สงคราม ไม่มีใครชนะหรอกค่ะ ก็แพ้กันทั้งหมดนะคะ ทั้งในแง่ของความ
ต้องครับ
สูญเสียชีวิตไปถึงเศรษฐกิจของคนทั้งโลกด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราติดตามผลกันต่อไปค่ะ คุยกันสัปดาห์หน้านะคะ
ครับยินดีครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ